Noutajille tulee kohta vähän keittyä. Tuolla.
ทะเลสาบในฟินแลนด์ค่ะทุกคน เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด อุ้ยมีเรือใหญ่ผ่านมาด้วย เรือสินค้าแม่ โอ้โหโอ้โห เรือสินค้า โอ้ เขาก็ขับไวเหมือนกันพ่อใหญ่นี่ก็ขับไว โอ้ โอ้แต่ อันนี้จะเป็นสะพานที่เราผ่านมา ตอนขับรถมากับพ่อใหญ่ ของเขาก็ขับไวเหมือนกัน เรือเยอะ ตรงนู้นจะเป็นลงมาดื่มกาแฟกันนะทุกคน คือแบบจะเป็นฝั่งสีแดงก็ฝั่งมา อุ๊ยตาย มีเรือใหญ่อีก อันนี้เป็นท่าจอดเรือ เรือเยอะอ่ะทุกคน ตรงที่นั่งดื่มกาแฟกัน
Jaha,
สวัสดีหนึ่งล้านท่านผู้ชมค่ะ
Joo. Katsotaan, saataisiko me vene kolme.
อันนี้คือทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฟินแลนด์ค่ะ เราจะนั่งเรือกันไปซื้อของ แต่เราไม่ขับรถไป เราจะมาเรือกัน โอ้ เป็นอะไรที่เราก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคะทุกคน ชุติการว่ายน้ำไม่เป็น การก็กลัว มีเรือใหญ่ๆด้วย น่าจะเป็นเรือสินค้าไหมอ่ะ นู่นตรงเรือใหญ่ตรงนี้ Iso laiva dia.
Joo.
Se on
Se on tukkiprovo.
ฮะ
Ja puutavaraa, isoja tukkeja.
อา อืม สวัสดีสามล้านท่านผู้ชม
Aloitetaan tuo luukut ja
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
jos sijoitat tota sitten tuota
ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของฟินแลนด์ เราจะมาขับเรือมาซื้อ
keulahanua, pitääkö näissä laittaa?
ของกัน อันนู้น ไกลๆจะเป็นเรือขนพวกเป็นไม้พวก
Ei kun siihen laitetaan.
อ่า เขาเรียกอะไรอะ พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้หนักๆ อะไรอะประมาณนี้ ไม่รู้เราพูดถูกหรือเราพูดผิด ขอบคุณสามล้านท่านผู้ชมค่ะ เรากำลังจะเอาเรือเข้าไปจอดท่าแล้วเราจะขึ้นไปซื้อของกันนะคะ นี่เราจะมีห้างอยู่ตรงนี้ เขามาเรือกันเขาไม่ขับรถมากันนะทุกคน ข้างหลังก็จะมีเรือมาเหมือนกัน
Joo.
จอดเรือเยอะมาก มีเรือเยอะแยะเลย ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ เรือเยอะมากเลย บรรยากาศโดยรอบท่าเรือ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ